เจริญสุขเจริญธรรม ศรัทธาสาธุชนญาติโยม ที่ติดตามรับฟัง รายการสารธรรมยามเช้าตลอดถึงศรัทธาญาติโยม ที่ติดตาม การเดินธรรมยาตราเพื่อการศึกษา การเดินธรรมยาตราเพื่อสนองคุณครูบาอาจารย์ ที่อาตมาภาพ พระมหาสมชาติชาตปัญโญ ได้ปฏิบัติเป็นประจำทุกปี ปีนี้ เริ่มต้นโดยกิจกรรมการเดินธรรมยาตราเพื่อ สนองคุณครูบาอาจารย์ ซึ่งอาตมาภาพได้เดิน เดินธุดงค์จากวัดบรรพตสถิต อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ยี่สิบแปด เดือน พฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมา โดยการเดินมาจาก ปากตางหรือว่าตางแยกที่ <coughs> เข้าตำบลสันเมืองยาว ตำบลบันสัน ตำบลเมืองยาวที่ตลาดทุ่งเกวียนจังหวัดลำปาง เดินมาตามเส้นทางสาย ห้างชัดเสริมงาม อำเภอทุ่งหัวจ้างอำเภอลี้เนาะก็จะเข้าสู่เชียงใหม่ วันนี้วันที่ห้าเดือนธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นับวันก็ได้อยู่ เจ็ดแปด วันแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นวันที่แปดเข้ามานี่เนาะ ตลอดเวลาของการเดิน ธุดงค์ ก็บ่ได้มีปัญหาอุปสรรคในเกี่ยวกับการ สุขภาพ สบายดีนะสุขภาพบ่มีปัญหา แล้วก็ในเรื่องอาหารการขบฉันก็เพียงพอพอเพียงตลอด ที่ได้เดิน ธุดงค์มาก็บ่ได้ขาดซักมื้อศรัทธาญาติโยม มีอาหาร ศรัทธาญาติโยมใส่บาตรอยู่เป็นประจำแม้บางวันเดินลัดตัดเขาก็คิดว่าจะอดข้าวแต่ว่าก็ยังมีเทวดา มาใส่บาตรอยู่เนาะก็คงต้องกล่าวนามไว้ โยมแม่บุญเตี่ยม ยะวันบ้านห้องฮี ตำบลเสริมกลางอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปาง ขับรถเฮอลูกบ่าวขับรถจากบ้านจากจองมาหลายกิโลเป็นร้อยกิโลสถากว่าจะมา ไปและกลับกว่าจะมาพบอาตมาที่ระหว่างทางแล้วก็ได้ใส่บาตร ถ้าอาตมาแวะข้างทางเหี่ยก็คงบ่ปะเนาะโยมแม่ก็มาปะแล้วก็มาใส่บาตร เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างการเดินทาง ระหว่างการเดินทางก็ได้พบปะกับศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ติดตามรายการ จากทาง หนึ่งร้อยหกจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ในรายการวิทยุสารธรรมแต่ละช่วงที่อาตมาจัด แล้วก็ที่เปิ่นติดตามทางคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา ติดตามกันมาเมินนานแล้วนะแล้วก็บ่ได้โทร จึงบ่ฮู้ว่าไผอยู่ที่ไหนตั้งใดพ้องหมู่บ้านใด ที่ได้อู้เอิ้นหยอกกันเป็นประจำก็พี่น้องแม่ฟองจันทร์ บรรณาน้ำมันแม่บัวแม่ไลต่างถิ่น แม่ไลต่างถิ่นบ้านนาบัวนะก็ได้อู้ว่า ได้ได้อู้กับโยมแม่เขาว่าวันหน้าจะเดินทางถ้าเดินธุดงค์จะมาตั้งเพเนอร์อีนะ ก็รักษาสัญญารักษากำอู้นะศรัทธาบ่ได้อู้เล่น อู้แล้วก็ใจมันก็ตอยมาก็เลยได้มาธุดงค์สาเหตุที่เดินธุดงค์สายนี้ก็เพราะว่าได้อู้กับแม่เปิ้นไว้และก็เคยได้อู้กับแม่วินนายจลาแม่พัดชัยเมืองชื่น เปิ้นว่าอาจารย์ยังมาธุดงค์ตั้งเพพ่องเออวันหน้าก่อน ปีหน้าไอ้เนาะเอาเอาไปเอามาก็ปีหน้าก็คือปีนี้ละ มีโอกาสได้มาเดินธุดงค์ ผ่านไปมาตั้งบ้าน บ้านของแม่ แม่ฟองจันทร์นะบ้านนาน้ำมันแม่ไหลต่างถิ่นบ้านนาบัว แล้วก็เลาะเลยมาจนบ้านเราเรายาวอย่างต่างๆจนมาถึงบ้าน บ้านแม่เลี้ยงนะบ้านแม่เลี้ยงบ้าน แล้วก็เข้ามาแม่เลี้ยงนี่ก็มีคนฟังรายการหลายคนแม่แก้วบ้านแม่เลี้ยงอันนั้นบ่ได้โทร แล้วก็มีคนที่อยู่แม่เลี้ยงนี่ฟังกันหลายคนด้วยกันแต่ใน อ่าที่ที่เพิ่นฟังรายการอยู่แล้วก็ได้มาพบมาปะกันศรัทธาญาติโยม อ่าเป็นสิ่งที่ทำให้อาตมา อ่ามีความรู้สึกว่าโอ้คนฟังรายการธรรมะ จาก หนึ่งร้อยหกจุดห้าศูนย์ ก็ดีจากคลื่นสีขาวก็ดีมีอยู่ทุกหมู่บ้านทุกชุมชนแต่เปิ่นบ่ได้โทร การเดินในครั้งนี้ทำให้ได้มีโอกาสสัมผัสกับชีวิตของแฟนคลับหรือว่าแฟนรายการธรรมะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคนเฒ่าคนแก่วัยสูงอายุวัยกลางคนขึ้นไป พบปะกับหลายท่านนะจากบ้านแม่เลี้ยงจากแม่แก้วเขาเนาะ ก็มาเรื่อยมานะมาปะใส่ที่ก่อนจะถึงตลาดบ้านเสริมงามอำเภอเสริมงาม คุณโยมพรเนาะร้านร้านด้านร้านค้าเปิ่นเป็นร้านค้าเปิ่นขายของอยู่เปิ่นก็ฟังรายการธรรมะเหมือนกันก็ปะญาติโยมหลายท่านไปซื้อของในร้านค้าโอ้นี่กาท่านอาจารย์สมชาติอ่าก็ได้พบปะกันได้อู้ได้จากันโอ้ดีใจสะทา อ่าตลอดเส้นทางออกจากเสริมงามมาจนถึงบ้านนาไผ่นาจลา อ่าก็ได้รับการต้อนรับตลอดเส้นทางแล้วก็ มาถึงบ้านนาไผ่นาจลาก็ยิ่งประทับใจเพราะโยมแม่ ที่เปิ้นติดตามรับฟังรายการอยู่ตลอด จากบัดสบายเนาะเจ็บเก่าเมาหัวแม่วินนาจลาโหปะนาทุเจ้าเดินทุดงไป เออหายเมาหัวแล้วอ่ะ <laughs> ก็ไปอยู่กับเปิ่นนอนกับเปิ่นที่ป่าจ้าบ้านนาจลาบ้านนาไผ่อยู่หนึ่งคืนแล้วก็ก่อนจะเดินทางกลับเปิ่นก็เดินต้อนรับขับสู่ปฏิสันถาน นิมนต์ไปรับบาตรรับบิณฑบาตที่บ้านของโยมแม่วินนาจลาก็มารวมกันอยู่หันหมดเนาะแม่วินแม่ แม่พัดชัยเมืองชื่นแม่แก้วดีแม่ศรีลาและแม่หลายแม่เนอะ หลายแม่จำมาได้ก็มีอยู่นะจำมาได้วันนั้น เฉพาะที่บ้านแม่วินนาจลาหันเนี่ยรู้สึกว่าจะได้โอนปัจจัย สามสี่ปันเหมือนกันเอาไปจ่วยห้องน้ำก็เป็นปัจจัยที่ได้รับมาช่วงที่เดินทางจาก ป่าจ้าบ้านนันสาแลบ้านม่วงสาแล มาจนถึงบ้านนาจลาแล้วก็ได้จากบ้านนาจลาโอนไป ส่งไปให้ท่านอาจารย์ก็สามสี่ปันซะนะ อันนี้ก็คือญาติโยมระหว่างทางเปิ่นฮู้ว่าอาตมาทำเดินธุดงค์ครั้งนี้เพื่อจะช่วยงานครูบาอาจารย์สนองงานครูบาอาจารย์ เป็นเจ้าภาพห้องน้ำให้เปิ่นห้องหนึ่งสองหมื่นห้านะก็ศรัทธาก็ห้อมตลอดตังสิบสาวร้อยปันก็เก็บไว้แล้วก็ส่งไปเก็บไว้แล้วก็ส่งไปทุกวันศรัทธา ออกจากบ้านนาจลามาเนาะก็มาฉัน ภัตตาหารที่อันร้านกุ้งเต้น บัดได้ฉันกุ้งเต้นนะศรัทธาเจ้าอยู่มีไผ่เข้ากำจะ เป็นร้านอาหาร ก็ไปขอนั่งเปิ้นโอ้ชมบรรยากาศดีๆแล้วก็เจ้าของร้านก็จิตใจดีงามเนอะ ร้านของเปิ้นตั้งอยู่ถนนสาย เสริมงามจะมาตั้งแม่ต่ำฮะศรัทธาแม่ต่ำเสริมงามจะมาตั้งแม่ต่ำแวะฉันอาหารที่หั่นเนาะ ก็เดินมาเรื่อยๆเดินมาจนถึงอัน พักผ่อนไปพ่องเดินมาพ่องระยะแถวนั้นเปิ้นเป็นสร้างถนนใหม่ก็เดินมา เดินรถก่อนนักเนาะก็ลบรถพ่องยางพ่องฝุ่นควันก็อดเอาเดินมาจน จนมาถึงศูนย์ศิลปาชีพแม่ตำนะก็เป็นศูนย์ประชีพใน พระราชพระดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในขณะนั้นหรือว่าพระพันปีหลวงในขณะนี้ได้มาส่งเสริมอาชีพของเกษตรกรได้มาทำฟาร์มตัวอย่างได้มาทำหลายอย่างสถานเป็นศูนย์ศิลปาชีพที่น่าสนใจน่าแอวมีพื้นที่กว้างขวางแต่อาตมานี่เดินตั้งหน้าเปิ่นนะเดินผ่านมาก็หันว่าเปิ่นมีอันที่ ที่พักที่ขายของก็เลยเดินเข้าไป อพอดีก็เปิ่นขายของแท้เนาะเป็นศูนย์แสดงอันสินค้าของ อ่าฟาร์มตัวอย่างของศูนย์ศิลปาชีพท่าน เปิ่นก็มีกาแฟไปนั่งฉันกาแฟนั่งสนทนากับอันเจ้าหน้าที่ที่ห้างเปิ่นก็บอกว่าโอ้ศูนย์แห่งนี้ส่งเสริมเรื่องการทำอาชีพหลายๆอย่าง อ่ากว้างขวางสามารถไปดูงานได้แต่ว่าก็ต้องนัดหมายก่อนนะศรัทธาถ้าอยากมาเที่ยวมาชมก็มาดูงานนัดหมายก่อนฟาร์มตัวอย่างก็มีฟาร์มก็ทำอยู่เปิดทำอยู่แล้วก็ เปิ่นก็ส่งผลิตผลผลิตภัณฑ์ในฟาร์มนะส่งไปโครงการของ พระราชดำริโครงการดอยคำเนาะ เออไปนั่งอยู่ร้านหันมีน้องหมาตัวหนึ่งอ่าชื่อนายถุงทอง เอาอันสวยสีขาวแต่มันไปอาบน้ำเปื้อนขี้ฝุ่นขี้โคลนสีดำล่นมาหา ล่นมาหากระดิกหางดุกดิกดุกดิกอย่างครับผู้จักนี่สถาญาติโยมก็เลยทักทาย อ่าได้เอาขนมปั่นมันกินโอ้เป็นว่ามักขนมว่ะ <laughs> กินขนมแล้วคอเคลียอยู่หันจนนั่นตัวมันหายเปื้อนวะล่ะตัวมันหายถ้ามันจะมาเจ็ดเขาเนาะก็เล่นด้วยกับหมาฮะ อ่าก็มาสังเกตถึงสัตว์นะศรัทธาญาติโยมเขาก็แปลกเหมือนกันเขาเป็นอาคันตุกะซึ่งบ่เคยหันเขากำเตือเขาก็บ่เคยหันเขากำเตือ แต่พอมาพบมาปะกันแล้วโอ้ทำเหมือนกับสนิทสนมทำเหมือนกับผู้จักนะ อ่าทำเหมือนกับจะอู้ได้นะสายตาส่งมาให้เนี่ยเหมือนกับจะถามว่าจะไปไหนอย่างใดเนาะ อ่าก็เลยได้เล่นกับถุงทองเป็นจัดเมินเป็นเช้านาทีเพื่อนกัน อ่ามีความรู้สึกผ่อนคลายเวลาเดินทางแล้วก็ปะสัตว์สิ่งหิ่งห้อยนี่นะแต่ตามันได้มีเวลาได้ ทักทายได้อู้จ๋านะอู้จ๋ากับสัตว์นี่มันตอบแต่เขาก็ฮู้ในใจนะ นะเขาก็อู้อยากจะอู้บ่ได้เนี่ยนะก็สนทนากัน อ่าพอแล้วเออสัตว์บางครั้งก็ทำให้เขาผ่อนคลายหลายๆคนนะที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาไว้เนี่ยสัตว์ อ่าก็เพื่อจะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเวลาง่อมเวลาเหงาได้เล่นก็เขาได้ด่าก็เขาได้ว่าให้เขาได้หยอกเขามันก็มีความสุขเนาะ อ่าสัตว์หมู่นี้เป็นสัตว์ที่ หมานี้เป็นสัตว์ที่กตัญญูสถานแล้วก็ฮุกกรรมอาตมาเดินตลอดตลอดทางมาก็หมาเห่าอยู่ตลอดแต่อาตมาบ่เคยไล่บ่เคยตีเขานะ เห่าหล่นข้ามทางมาก็บอกว่าลูกระวังรถเนอะระวังรถถ้ารถ ถ้ามันข้ามทางมาอยู่กลางทางเห่าเขาถ้ารถผ่านไปมาอาตมาจะใจธงบกว่าขอให้ชะลอก่อน อ่าต้องต้องข้ามไปแหมทางทางที่เขาข้ามมาเนี่ยเพื่อจะให้เขาอยู่ฝั่งทางพุ้นเห่า <laughs> เห่าไปเห่ามาก็บอกมามานี่มานี่นะกวักมาหาอ่าอู้กันเล่นกันไปฮะบางตัวอู้ดีใจเล่นบล็อกปกจักบล็อกปกจักก็มีสะดา อ่าจะใช้เวลาอยู่กับสัตว์นักพอสมควรเวลาหมาเห่าอาตมาก็ยืนให้มันเห่าแล้วก็ห้องมันมาหาบางตัวก็เข้ามาบางตัวก็เก่งบางตัวที่เข้ามาก็เฮ้ยยุบเฮ้ยกำอู้หน้าตา อ่าจากที่เห่าทำท่าสวกเนี่ยเวลาสนิทกันรู้จักกันแล้วเออ มันก็สงบเสงี่ยมนะอ่าได้ น่าฮักอะแบบหมาๆเนี่ยศรัทธานี่ถ้าสัตว์นี่บางครั้งเห่าบ่จะเป็นศัตรูนะเห่าเพื่อจะทักทายเห่าเพื่อจะแจ้งให้เจ้าของทราบว่ามีบุคคลแปลกหน้ามาดาบ้านเฮาเน้อเอีย อ่าเปิ้นบ่ได้เห่าจะคบจะกัดบางตัวนี่วิ่งมาจะลุ้นจะลุ้นอ่ะมาถึงปุ๊บเฮาตักเหี่ยเฮาถามเหี่ยเฮาอู้เหี่ยเออมันก็แกงหางแล้วก็อู้ตัว อันนี้หลายตัวถ้ามีถ้ามีกล้องถ่ายรูปหรือว่ามีคนติดตามถ่ายนี่จะได้ภาพอย่างอีเยอะเลยสตา อันนี้คือสัตว์นะติปะระหว่างทาง อ่าอาตมากำธงบางแต่ก็ป้องกันเหมือนกันอ้าวกำธงนี่ก็ถ้ามันเข้ามาหาจะบุบจะกัดเนี่ยเขาก็เอาธงแกว่งแกว่งแกว่งเหี่ยอ่าแต่ถ้าเขาพอแล้วว่าเออเขาอยู่ในวิสัยที่จะยืนอู้ก็เขาเจรจาก็เขาได้ก็อู้ก็เขา อ่าถ้าวิ่งนี้มันกัดนะหมาสถาญาติโยมมันเหมือนกับว่าเขามีความผิดแต่ถ้าเขามีความผิดอย่างเขายืน อู้กับมันหันเนี่ยอย่างนั้นมันก็จะเก่งและก็จะหยุดบางคนที่โดนหมาคบเพราะวิ่งเพราะอย่างนี้ก็มีนะ อ่าต้องระวังไว้เหมือนกันเนาะ อ่าเดินทางมาจากเตียนแม่ตำ ก็ขึ้นดอยมากำนั้นสุดเขตบ้านแม่ตำนั้นก็คือสุดเขตอำเภอเสริมงามเนาะอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางขึ้นดอยมาบ้านแม่ตำเป็นบ้านสุดท้ายของอ่าจังหวัดลำปางในฝั่งของอำเภอเสริมงาม อ่าขึ้นมาเตี้ยวขึ้นดอยมา ศรัทธา <laughs> ซ้ำบันแรงเห็นเอามดแหงและเตี้ยวขึ้นดอยยันขึ้นดอยมามาถึงงาน พ้นดอยละก็มีโยมสามีภรรยาคู่หนึ่งมาจอดรถห่างไปประมาณสักร้อยเมตร อ่าเขาก็จอดรถบนดอยแล้วก็เดินลงมาหาแต่อาตมายังไม่พ้นดอยท่านอาจารย์จะไปไหนผมจะไปอันเมืองลี้ไปด้วยกันบ่อยนะก็อธิบายให้เปิ่นฟังว่าเดินธุดงค์อ่าบ่บ่บ่นั่งรถนี่นะเออเปิ่นก็เข้าใจแล้วก็ขอถ่ายรูปด้วย อ่าคนเฮาบางครั้งเจอกันระหว่างทางก็มีมิตรภาพเกิดขึ้นนะถ้าได้สนทนาก็ได้ทราบว่าเปิ่นทำเรื่องจะไปเมืองนอกเมืองนาไปต่างประเทศ อ่าก็เคยไปมาแล้วคนที่ไปทำงานต่างประเทศเคยไปมาแล้วเนี่ยเออได้สตางค์มาลงทุนบรรเทามันเหมือนอย่างที่ตัว ตัวเองตัวเองตั้งใจเนาะก็อยากจะกลับไปแหมก็ทำเรื่องแหมใหม่อ่าเป็นวงจรชีวิตของคนขายแรงที่ไปต่างประเทศเนาะ อ่าบางครั้งก็กว่าจะมาตั้งรักบรรเทาได้ก็ไม่ใจง่ายนะท่าน สตังค์บัจจัยคำตอบทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีความรู้มีประสบการณ์หลายอย่างกว่าจะทำได้ อ่าก็ได้อู้ได้จาก็เพิ่นก็ทราบปัญหาทราบความเป็นมาเป็นไป นะก็หันความจำเป็นว่าจะต้องไปนะเออหนี้สินก็มี <laughs> ก็มี คนเฮาเนี่ยเนี่ยสินหนี้สินเนี่ยครับเมื่อเฮาแม้กระทั่งอยากจะอยู่บ้านก็อยู่บ่ได้ต้องไปต่อนี่ อ่าจากท่านก็เดินขึ้นมามาพักอยู่ที่อนุสาวรีย์ของครูบาเจ้าเขาปี โอ้อัน ตอนมาถึงท่านก็ไล่สดได้อยู่เนี่ย หลังจากพักผ่อนเรียบร้อยแล้วกางเต็นท์กางอย่างเรียบร้อยแล้วตอนมาแรงว่าจะไล่สดให้สตาพอโอ้เป็นว่ามีสัญญาณสักกำอ่ะ กลายเป็นว่าคืนนั้นบ่ได้จัดรายการสักกำเนาะศรัทธา ก็พักอยู่ที่อนุสาวรีย์ครูบาขาวปีจนสว่างแจ้งแล้วแห่งวันหนึ่งก็ได้เดินทางต่อ เดินทางมาต่อผ่านบ้านบอนเหนือบอนใต้ อ่าบ้านบอนเหนือบอนใต้ ก็มีศรัทธามาใส่บาตรอย่างที่บอกตะกี้มาจากห้วยฮีเอ่อบ้านห้องฮีเสริมกลางเสริมซ้าย อ่าเสริมกลางอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางได้มาใส่บาตรเดินทางมาเป็นร้อยกิโลกว่าจะมาถึงตรงนั้น อนุโมทนาบุญกับโยมแม่และคุณครูลูกบ่าวเนอะอ่าครูคัดอีกอะชื่อเปิ้นนะชื่อเล่น อ่าแล้วก็เดินทางต่อมาศรัทธาฉันข้าวเช้าแล้วก็เดินทางต่อมาคืนนั้นก็ได้มาพักอยู่ที่บ้านทุ่งหัวจ้างเนาะบ้านทุ่งหัวจ้าง อ่าอำเภอทุ่งหัวจ้างจังหวัดลำพูน อ่าอำเภอมาถึงตัวอำเภอเลยล่ะศรัทธาเป็นอำเภอเล็กๆนะ อ่าแยกมาจากอำเภอลี้เนาะเป็นอำเภอทุ่งหัวจ้างก็ได้มาพักอยู่ที่อ่าป่าจ้าตะคืนเนี่ยโอ้สงบเงียบดีอยู่ในป่าต้นไม้ใหญ่ๆเยอะเนาะอ่าเปิ้นก็เพิ่งเผาศพไปแล้วเมื่อตะวานี่ก็อย่างหุเนาะ อ่าเปิ้นเพียวพัดปัดกวาดสะอาดอยู่มาเจ้าเนี่ยอาตมายังบ่ตื่นแต่รถเข้ามาลงคงคังลงคงคังมาจอดข้างเมรุโอ้นึกว่าเปิ้นจะมาเก็บกระโกดกระดูกเก็บอย่างก็โหเปิ้นก็ออกไปเหี่ยอ่าคงจะมาพอว่าเปิ้นยังเปิดอันผาเมนให้กำเตืออย่างเอกกันเนาะเปิ้นก็ปิกไปหาอ่าคนที่อัน ถือกุญแจหรืออะไรอย่างเนี้ยนะ อ่าอาตมาก็โอ้เปิ้นมากันแล้วเนาะก็เกรงใจเขาเก็บขอบเก็บคว้าก็ออกเดินทางตั้งแต่เจ้าตะวานี้ เดินทางมาเรื่อยๆศรัทธาญาติโยมก็มีญาติโยมใส่บาตรตั้งแต่ทุ่งหัวจ้างมาบ้านห้วยอ่าบ้าน บ้านนั้นทุ่งเป็ด บ้านห้วยไร่เนาะ อ่าซึ่งก็มีฉากประทับใจอยู่ตะวานี้ที่ทุ่งเป็ดฮะเนี่ยก่อนจะถึงอ่าที่บ้านทุ่งเป็ดมีญาติโยมโอ้เปิ่นนั้นจะไปทำงานเปิ่นหันทุเจ้าเดินธุดงค์มาก็ลงมาใส่บาตรสนทนาอู้จากันแล้วปรากฏว่าเปิ่นจำเสียงได้ ท่านอาจารย์แม่นกอที่จัดรายการก็ตอบว่าแม่นแล้วเนาะก็ได้รู้จักกันได้ถ่ายรูปบันทึกภาพด้วยกัน เป็นความประทับใจนะครับแฟนรายการที่เพิ่นติดตามรายการธรรมะ และจากนั้นก็เดินทางมาไปพักฉันเข้าติดตรงนะไปปะใส่คนติอ่าโดยบังเอิญฉันเข้าอยู่เปิ่นไก่ไปก็ทักทายกัน อ่าเดี๋ยวเปิ่นปิกมาถามว่าอันนี้จัดรายการก็ <laughs> จำเสียงได้ก็บอกว่าแม่นละนะสถาปะในกลางตรงกลางนาก็มีปนานนึกเนาะปนานนึกกับแม่วันดีอ่าเปิ่นไปเนี่ยนาอยู่หิมหันปลูกมันอลูอยู่ไป ไปปลูกมันอลูเนาะก็ไปปะกันได้สนทนาทราบว่าเปิ่นเป็นผู้อาจารย์อยู่วัดห้วยไร่ อ่าเปิ่นก็นิมนต์ว่าอาจารย์คืนนี้ไปพักที่วัดห้วยไร่ท่านก็ได้เราถามว่าไก่ก็แหมสักสามกิโลโอ้มาได้สามกิโลนี่เจ้าอยู่อาตมาจะเดินไปแหมไก่อยู่เนาะอ่าเปิ่นไปเนี่ยนาอยู่ทางบ้านนั้นทุ่งเป็ดสถาแต่บ้านเปิ่นห่างจากตรงนั้นไปแหมสี่สามสี่กิโล อ่าฉันแล้วอาตมาก็เดินไปโอ้เดินไปจนจนประมาณสิบโมงครึ่งไปปะวัดห้วยไร่เนาะก็คิดว่าเอ๊ะวัดนี้วัดที่อันโปจานโปจานนั้นนึกเปิ้นเป็นนั้นมัคคนายกอยู่ลุก แล้วก็พอดีมาคิดว่าผ้านะมันมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นไข้แล้วเนาะเป็นคราบขาวๆขึ้นแล้วตอนติดตากตอนเจ้าก็หันใส่ ก็เลยว่าเออซักผ้าเหี่ยกำดีก็แดดก็งามดีก็เลยแวะเข้าไปที่วัดเปิดมีศาลาหน้าวัดก็ไปซักผ้าซะ ซักผ้าเรียบร้อยก็หันนั้น ได้ยินเสียง อ่าหลวงพ่อหรือว่าไผบอกว่าเปิดเปิดอันรายการเตียตมาจัดตอนเจ้าตีสามถึงตีห้าอาตมาจัดทางเฟซบุ๊กไลฟ์ ได้ยินเสียงเปิดเปิดไลฟ์เปิดเสียงเอ๊ะนี่เสียงเหมือนเฮาโลนี่ <laughs> ฟังไปฟังมาแม่นแต่สะทาหลวงพ่อเปิดวับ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 อยู่โอ้ก็นอนฟังไปกะตากผ้าแล้วมานอนฟังพักผ่อนไป พักผ่อนเรียบร้อยเออก็มีตุปีตุอาวเพิ่นมาหาเอาน้ำมาถวายถามว่าขาดอย่างพ่องบอกมาขาดตุอาวพร้อมหมดเนาะ อ่าแล้วก็บอกเพิ่นว่าเดี๋ยวถ้าผ้าแห้งแล้วจะไปกราบหลวงพ่อครับนี่นะ พอผ้าแห้งแล้วเก็บขอบเก็บคอก็ไปกราบหลวงพ่อ โอ้ปรากฏว่าหลวงพ่อเพิ่นชื่อว่าพระครูวิธานกัลยาณกิจเจ้าคณะตำบลตะเคียนปมอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนอ่าเป็นครูบาอาจารย์ที่มีอายุการพรรษาสูงและอายุเพิ่นได้เจ็ดสิบพรรษาก็ อ่า สาอัน สะพรรษาก็สามสิบพรรษาละสถา อ่าสามสิบสามสิบสามสิบกว่าพรรษา อ่าหลวงพ่อเพิ่นอยู่ที่หั่นมาสาวกว่าปีอ่าอันสี่สิบกว่าปีตั้งแต่สองพันห้าร้อยสามจนถึงบัดเดี๋ยวนี้สถาโอ้บารมีธรรมเปิ่นสูงไปหันเปิ่นพัฒนาวัดวาอารามสะอาดร่มรื่นน่าอยู่ เนาะไปหันแล้วประทับใจมากสถาเอาหินธรรมชาติมาก่อเป็นรั้วเป็นกำแพงเอามาก่อแม้กระทั่งเป็นพระธาตุเจดีย์ไปหันแล้วงามเป็นวัดที่อาตมาหันแล้วประทับใจ การก่อสร้างการเนี่ยอย่างต่างๆนี่เข้ากับธรรมชาติได้ดีมากนะถ้า ศรัทธาญาติโยมผ่านมาทางบ้านห้วยไร่ขอให้ได้แวะพอกำเตอะเนาะศิลปะการทำงานของหลวงพ่อนั้นงดงามมากกำแพงเพิ่นพ่อแค่กำแพงก็ประทับใจแล้วศรัทธา กำแพงบทวิหารศาลาที่พักเนาะทำได้สะอาดเรียบร้อย หลวงพ่อเป็นคนที่ยิ้มง่ายเป็นคนอู้จา อู้จาเพราะเป็นคนที่มีเมตตาในน้ำเสียงในใบหน้าใบตาเปิ้นรู้จักกับท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเป็นปปักกยอเหมือนกันท่านอาจารย์วรรณชัยเคยไปเทศน์ที่วัดห้วยไร่ตัวเนอศรัทธาแฟนคลับของครูบาอาจารย์ไปเอี่ยวได้ ผ่านมาทางเมือง มาจากเสริมงามหรือว่าลุกจาก เจียงใหม่เจียงไฮ้มาไปแอวก็ไปแอวเนอะศรัทธาไปแวะแอวได้เลยวัดห้วยไร่เนี่ยนะถ้าวัดเข้าไปแอวแล้วจะประทับใจความร่มรื่นแล้วก็ศิลปะที่หลวงพ่อได้ทำให้ครูบาล่าไปแปลงงานโบสถ์แบบอันล้านนาแบบตั้งเหนือเอาแบบมาจากเมืองน่านมาสร้างให้หลวงพ่อ ที่หันหลายล้านศรัทธาไปพอเถอะไปแอวพอ เนาะอันนี้วัดบันไร่จากวัดบันไร่อาตมาก็ได้เดินทางลาหลวงพ่อแล้วก็เดินทาง มาถึงที่ป่าจ้าบัน ไม้เคียนเนาะไม้ตะเคียนอีกอะบันไม้ตะเคียน ที่นี่เราก็พักอยู่โอ้เป็นนั่นเป็น เป็นสุสานเป็นป่าจ้าที่เป็นปรับปรุงใหม่เนาะหลังคาอย่างนี้ก็ทำใหม่หลังคาโครงสร้างอย่างต่างๆทำใหม่หลายๆจุดห้องน้ำห้องท่าสะอาดสะอาดมาพักผ่อนที่นี่ก็ได้รับความสะดวกสบายมีน้ำมีไฟพร้อม อ่าก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกท่านทุกคนที่ได้ช่วยกันสร้าง สถานที่แห่งนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ในการฌาปนกิจศพตลอดถึง ไว้เป็นที่พักผ่อนของพระธุดงค์ที่เดินผ่านไปผ่านมาผ่านทางมาก็ได้พักอาศัย ก็เอาบุญมาฝากให้ศรัทธาญาติโยมทุกท่านด้วยและตลอดถึงสัพพเวสีเทวบุตรเทวดาที่ปกปักรักษา อยู่ในอาคารสถานที่ ฌาปนสถานบ้านไม้ตะเคียนที่นี่นะทุกตนทุกองค์เพื่อได้ส่วนแห่งบุญที่ผู้ข้าได้ปำเปงได้เดินทางมา ถึงวันนี้ศรัทธาญาติโยมโครงการที่อาตมาทำก็จะสิ้นสุดแห่งบักกี่วันแล้ววันนี้วันที่ห้าเนาะ วันที่ห้า ธันวา เดือนธันวาก็เป็นวันที่แปดของการเดินทางธรรมยาตราสนองคุณครูบาอาจารย์ปูจาคุณครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ที่อาตมากล่าวถึงก็คือท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมและท่านอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวี ซึ่งเปิ้นจะมีงานใหญ่ของเปิ้นถึงสองวัด วัดปากทางเจริญมีงานส่งน้ำพระธาตุและก็ไหว้สาสักการะปูจาพระเจ้าทันใจที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดปากทางเจริญแล้วก็จะได้ตานห้องน้ำห้องท่าห้องน้ำก็กำลังสร้างอาตมาภาพได้เป็นเจ้าภาพให้กับท่านอาจารย์หนึ่งห้อง สองหมื่นห้าพัน บาท เดินธุดงค์ครั้งนี้ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์บ่เหลือติดย่ามนะจ๊ะติดย่ามสิบบาทสามบาทก็โอนไปโอนไปทุกวันทุกวันเพื่อจะร่วมบุญให้ท่านอาจารย์ได้เอาไปเป็นปัจจัยเป็นต้นในการไปสร้างห้องน้ำเนาะปรับปรุงห้องน้ำที่ส่วนที่เหลือแหมก็มีตอนนี้ปูกระเบื้องติดตั้ง สุขภัณฑ์แล้วก็ แล้วเสร็จแน่นอนก่อนงานนี้ศรัทธา อ่าถึงเก็บสีเก็บรายละเอียดอย่างก็จะเรียบร้อยก่อนงานนี้ศรัทธาญาติโยมจะได้ไปหันไผ่ที่ร่วมบุญมาก็จะได้ไปหันหลายท่านแจ้งอาตมามาว่าโอนไปแล้วเนอะท่านอาจารย์โอนไปที่วัดปากทางเจริญแล้วนะอ่าเปิ้นบ่มีไลน์บ่มีอย่างส่งมาให้อาตมาดูแต่ว่าก็แจ้งมาว่าโอนไปแล้วก็อนุโมทนาบุญเนอะศรัทธาญาติโยมที่โอนมาแต่ว่านี้หลวงพ่อ ท่านพระครูวิธานกัลยาณกิจได้เมตตาร่วมบุญมา หนึ่งพัน บาท แล้วก็ ศรัทธาญาติโยมระหว่างทางร้านร้านร้านค้าที่บ้านห้วยไร่เนาะอ่าคุณโยมแม่หญิงคุณโยมปัจจัยจำเปิ้นมาได้เขียนชื่อไว้ อ่าตอนนั้นตะวานี่คือเปิ้นแกะซองทั้งหมดแล้วก็ปัจจัยอยู่ในซองได้อยู่ <coughs> อ่าหนึ่งพันหนึ่งพันแปดร้อยอ่าตั้งเจ้าของร้านสามีภรรยาเปิ้นห้อมร่วมกันแหมอ่า ให้ได้อยู่ สองพันห้าร้อย บาทก็ได้โอนไปแต่ว่าอนุโมทนาบุญกับ เมตตาบารมีของหลวงพ่อพระครูวิธา พระครูวิธานกัลยาณกิจและศรัทธาญาติโยมตลอดเส้นทาง เพื่อท่านเจ้าทั้งหลายที่ได้ร่วมบุญในวันที่ผ่านมาขอท่านเจ้ามีความสุขมีความเจริญผู้ข้าได้สมาทานยังธุดงควัตรปฏิบัติธรรมในคราวครั้งนี้ก็ขอเอาบุญเอากุศลนี้มาฝากมาแบ่งปันให้ท่านเจ้าทั้งหลายขอเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้าจงมาห่มเกล้าเกศาปกปักรักษามูลศรัทธา อาโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องทั้งหลายที่ได้กล่าวนามไปศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนที่จะที่ได้ใส่บาตรถวายน้ำข้าวน้ำโภชนาอาหารตลอดเส้นทางที่ผ่านมาที่อาตมาภาพได้เดินธุดงค์ธรรมยาตรามา ขอให้ท่านทั้งหลายได้มีความสุขมีความเจริญพยาธิอาพาธ ที่เกิดมีขึ้นในตนในตัวก็ดีความกังวลอันตรายที่เกิดขึ้นในจิตในใจของท่านทั้งหลายก็ดีโดยไตรเตชะปารมีธรรม อาเตชะปารมีของแก้วเจ้าสามประการตลอดถึงปารมีธรรมของครูบาอาจารย์ตลอดถึงที่ผู้ข้าได้สมาทานธุดงควัตรในคราวครั้งนี้จุงขจัดปัดเป่าพยานอันตรายโพยภัยทั้งหลายความกังวลทั้งหลายให้ได้มาลายหายไปแม้นว่าท่านเจ้าทั้งหลาย ปรารถนาจะเอาบุญเอากุศลนี้ส่งยุไปให้กับเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชตลอดถึงเจ้าว่า ญาติทั้งหลายและเจ้ากรรมนายเวรคือเขาเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นได้กินได้บริโภค ได้พ้นจากที่ยากได้พรากเสียจากที่ทุกข์ได้ถึงสุขเป็นที่แล้วคือเมืองแก้วยอดเนรปานแม้นว่าไปที่สุขสำราญแล้วก็ขอให้น้อยกลับมาปัตตาอนุโมทนาอำนวยโอใจให้เจ้ามูลศรัทธาญาติโยมอันเป็นญาติกาพี่น้องส่งบุญไปให้นั้นให้เขาเจ้าทั้งหลายมีอายุมั่น ขวัญยืนบังบุญตุนเต้าอายุยืนยาวร้อยสาวขอบเข้าสาได้อยู่ค้ำจูวรพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเสี่ยงจิรการ อันนานนั่นเทินยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจัง พุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อ่ะก็จะได้เดินทางต่อไปเนาะจากนี้ไปก็คงจะไปตังอำเภอแม่อาว <coughs> จากทุ่งหัวช้างไปแม่อาวแหม อ่าประมาณห้าสิบกิโลสถาตรงไปเรื่อยๆจะออกตังป่าซางชดไปตังจอมตองได้หล่อพุ่นเนาะ อ่านี่คือเส้นทางที่จะเดินวันนี้ไปถึงไหนก็ประมาณสักสามกิโลถ้าจะเดินได้อยู่สำหรับวันนี้ถึงไหนก็พักกันเนอะอ่าศรัทธาญาติโยมติดติดตามทุกท่านทุกคนขอให้อยู่ดีมีสุขวันนี้อากาศหนาวอ่าอากาศหนาวกว่าตะวันเนาะอากาศหนาวก็หาผ้าอ่าอุ่นๆมาใส่เนอะรักษาสุขภาพอาตมาภาพเองก็ต้องซุกว่อมใส่ว่อมเวลาเดินอากาศมันเย็น อ่าก็ขอเอาความคุณงามความดีทุกอย่างทุกประการมาฝากมาแบ่งมาปันให้ศรัทธาญาติโยมอ่าคิดดีทำดีพูดดีก็ให้รีบคิดรีบ อ่าพูดรีบทำนะพูดแล้วก็ให้รีบทำ อ่าอยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมากดีแต่อยากหากมาทำหน้าคำหนออยากได้ดีต้องทำดีอย่ารีรอดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเลยเนอะสาธุเจริญสุขเจริญธรรม